TOYOTA LANDCRUISER PRADO 151 เครื่องยนต์ 2,800 ซีซี ปี 2019 หรือรหัส GDJ 151 วันนี้ผมจะพาไปดูรถที่หลายคนอยากเป็นเจ้าของ เพราะรุ่นนี้เป็นสุดยอดสมรรถนะ SUV ที่หรูได้และก็ลุยได้นะครับ ขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปเหมือนรุ่นพี่อย่าง Land Cruiser ตัว Big Size แต่คันนี้เป็น SUV ที่สามารถใช้งานประจำวันได้นะครับ รูปลักษณ์ภายหน้าก็เหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับคิ้วโครเมียมจากด้านข้างนะครับ ยาวไปถึงกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นตั้งสีโครเมียม รวมไปถึงสลับกับสีเทานะครับ เพิ่มความหรูหราและก็บึกบึนนะครับ ไฟหน้ามีสัญลักษณ์นะครับ Land Cruiser นะครับอยู่ที่ไฟหน้าด้านซ้ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเองนี่คือรถที่ทั่วโลกไว้วางใจ ที่ฉีดน้ำกระจกหน้ามีให้นะครับ ไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ เพราะฉะนั้นเองรูปทรงรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของ Prado โฉม GDJ 150 151 ก่อนที่จะเป็นโฉมใหม่ในปัจจุบันนี้ และวันนี้ราคาประหยัดไปเกือบครึ่งครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ประจำการอยู่ในPrado 151 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ บล็อก 2008 รหัส 1GD นะครับบล็อกนี้เป็นอย่างไรฮะ นี่ไงภาพเครื่องยนต์นะครับบล็อกนี้1GD นะฮะปกติ 177 แรงม้า และรุ่นหลังๆมาอัปเกรดนะครับให้แรงม้าเพิ่มขึ้นประมาณ 30 ตัว อยู่ 204 แรงม้านะครับและแรงบิดทำได้ดีถึง 500 นิวตันเมตรนะที่รอบระหว่าง 1,800 ถึง 2,600 รอบนะครับเพราะฉะนั้นอัตราเร่งหรือ torque แรงบิดดีแน่นอนนะครับคันนี้น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับครับท่านผู้ชมครับ ผมบอกว่าคันนี้ไม่เคยทำสี 100% โช้คเองนะแผ่นกันความร้อนแผ่นเก็บเสียงต่างๆนี้สมบูรณ์ไม่มีรอยไม่มีตำหนิเพราะเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับ เกียร์ออโต้6 speed นะครับนี่คือจุดขายหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าระหว่าง Prado รุ่นก่อนนะครับ 150 120 ที่เป็นดีเซลเหมือนกัน ถ้าเทียบกับตัวนี้สิ่งที่ได้มานะครับกับ 1GD 6 speed คันนี้คือความ smooth ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับคล้ายๆ CVT เลยเพราะเราเปลี่ยนเกียร์เราไม่เห็นอาการกระตุกเพราะนั้นการลื่นไหลเนี่ยทำได้ดีกว่า นี่คือข้อดีที่ผม ทดสอบแล้วเห็น ระหว่างเครื่องยนต์ 2008 แล้วก็ 3,000 นะต่อมาอุปกรณ์ตกแต่งนะครับท่านผู้ชมครับ ล้อนะครับปกติเป็นล้อ 19 นิ้ว แต่คันนี้นะครับเพิ่มเติมมาเป็นล้อเลนโซ่นะฮะสีเทา ประกบกับยาง 275 ซีรีส์ 55 ขอบ 20 เป็นยางโยโกฮาม่าปี 24 ยางนี่ใหม่มาก นะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดท็อปสุดคือช่วงล่างที่เป็นถุงลมนะครับด้านหลังนะน้องเปิ้ลพามาดูตรงนี้ นี่คือโช้คด้านหน้าสามารถปรับแข็งปรับนิ่มนะครับปรับสูงต่ำได้ นี่คือรุ่นท็อปสุดของ TZG รวมไปถึงช่วงล่างนะครับช่วงล่างที่สามารถปรับให้เป็น 3 ระบบก็คือระบบ Eco หรือ Comfort นะครับที่เน้นความนิ่มนวลแล้วก็ Normal นะครับ Normal คือกลางนะแล้วก็ตัว Sport หรือ Sport Plus ด้วยนะครับอัตราเร่งเวลากดโหมดเกียร์โหมดนี้นะครับก็จะเซตเกียร์เซตช่วงล่างมาให้ด้วยนะฮะระหว่างอัตราเร่งแล้วก็ช่วงล่างที่สามารถทำงานสัมพันธ์กัน อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับความสะดวกสบายก็ให้มาอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าปรับทิศทางไฟฟ้า รวมไปถึง memory 2 จุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองความสะดวกสบายนี่ให้มาครบเลยนะระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็น นะครับ ระบบ traction control นะครับ ระบบปรับสูงต่ำนะครับออกตัวที่เกียร์2นะครับได้เพื่อออกเกียร์2ทำไมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับออกเกียร์2เพื่อว่าเวลาออกตัวในถนนที่ลื่นหรือมีหิมะรถจะไม่ได้แรงจนเกินไปอาการทรงตัวรถจะไม่ได้ สะบัดนะครับท้ายจะไม่ได้ปัดหรือว่าล้อไม่สไลด์นั่นเองนะครับรุ่นนี้ขับ4ล้อ full time อยู่แล้วเรื่องอาการสไลด์หรือออกตัวลื่นเนี่ยก็จะน้อยอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงระบบ diff lock นะครับ diff lock ไฟฟ้ามีมาให้ระบบลงเขาด้วยตลอดจนหน้าจอนะครับหน้าจอเป็น JVC หน้าจอ 8 นิ้วนะครับส่วนพวงมาลัยเป็น multifunction รับโทรศัพท์นะครับรับโทรศัพท์เพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยส่วนด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control นะครับ Cruise Control ที่เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับสำหรับรวมไปถึงระบบ Keep Lane นะครับระบบ Keep Lane ระบบป้องกันการชนด้านหน้านะครับให้มาครบจริงๆนะครับให้มาครบจริงๆสำหรับ Prado คันนี้เลขไมล์คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเลขไมล์อยู่ที่ 110,000 กิโลครับท่านผู้ชมครับ 110,000 กิโลนะก็ถือว่าใช้งานมานะครับปี 19 นะครับปีนี้ก็ 5-6 ปีแล้ว โดยเฉลี่ยก็ปีหนึ่งประมาณ 10,000 20,000 กิโลนี่ถือว่าใช้งานไม่เยอะ นอกจากนี้นะฮะรุ่นท็อปสุดเราก็จะเห็นหลังคาซันรูฟได้ด้วยนะครับซันรูฟเปิดได้นะครับหลังคาซันรูฟเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่น TZG นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังแท้สีดำเบาะหนังแท้สีดำช่องแอร์สามารถปรับจากด้านหลังแยกซ้ายขวาได้นะครับแยกซ้ายขวาได้รวมไปถึงนะครับรวมไปถึงแอร์แบ็กนะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆนั่นที่เสาเก๋งต่างๆนี่ถือว่าความปลอดภัยให้มาครบนะครับอ่ะมาด้านหลังครับหลังจากนี้แล้วผมจะพาไปดูนะ rack หลังคานะเป็นหลังคาสีดำนะครับเป็นหลังคาสีดำนะมีร่องถอยมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ครบนะฮะและก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Prado ก็คือ ประตูเปิดได้2นะสองลักษณะลักษณะแรกคือ เวลาเราใส่ของนะครับใส่ของไม่อยากเปิดท้ายก็สามารถใส่ของตรงนี้ได้นะครับมีพื้นที่ใส่ของได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็อีกวิธีการหนึ่งนะเปิดทั้งหมดเลยนะครับสามารถเปิดกว้างได้ถึง 90 องศานะครับแล้วก็สามารถล็อกนะครับล็อกเวลา ดึงปิดตรงนี้นะ เวลาไม่ต้องการให้ปิดประตูนะครับประตูดันปิดเข้ามาเองได้แล้วก็สามารถล็อกได้นะครับแล้วก็สามารถ ปลดล็อกได้นะครับเนี่ยล็อกได้ปลดล็อกบิดทางซ้ายนะก็สามารถใช้ได้นี่คือประตูของ Prado นะครับที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนอกจากนี้นะครับด้านหลังเองจริงๆคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ7ที่นั่งนะแต่ คันนี้ข้างหลังแทบไม่ได้นั่งเลยนะขออนุญาตออกนิดนึงนะฮะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับมาทางนี้นะเปิ้ลจะได้ไม่บัง เห็นไหมฮะนี่คือสิ่งที่ Prado ให้มาเบาะหลังปรับไฟฟ้าครับคุณผู้ชมครับนะสามารถ เพิ่มพื้นที่ ที่นั่งเวลาเราเดินทางไกลซึ่ง Prado รุ่นนี้ต่างประเทศมีทั้ง5ที่นั่งแล้วก็7ที่นั่งนะครับข้างหลังนี่แทบไม่ได้นั่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็นรถสามารถใช้ตรวจการสามารถใช้เดินทางนะครับท่องเที่ยวกับครอบครัวได้นะครับ2คันในหนึ่งเดียวนะครับนี่คือออปชั่นนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็สามารถบรรทุกของได้ในกรณีที่ไม่มีคนนั่งแต่คันนี้บอกกันเลยว่าแทบไม่ได้ใช้เพราะมีแผ่นปิดหลังอยู่นอกจากนี้ก็ยังสามารถมี เนี่ยนะครับที่ชาร์จด้านนอกนะฮะ AC 100 วัตต์นะครับสามารถชาร์จไฟได้เวลาเราจะใช้ไฟจากภายนอกเวลาเราไปแคมปิ้งก็สามารถใช้ได้นะครับนี่คือ Land Cruiser Prado GDJ 151 รุ่นสุดท้าย นะครับรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็นรุ่นปัจจุบันนี้ รถใหม่รุ่นนี้นะครับ เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 4,890,000 บาทนะครับ4,800,000 เกือบ 5 ล้านบาทนะครับ วันนี้ถ้าท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะราคาพิเศษประหยัดไปถึง 2 ล้านบาทนะครับ วันนี้ราคาพิเศษแค่ 2,899,000 บาท สนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ รถพราโดรุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซลที่ขับสนุก และก็เกียร์ 6 สปีดที่ smooth มาก ยางทุกอย่างสมบูรณ์มากสีเดิมทุกชิ้นไม่เคยทำสีโทรคุยกับผมได้ที่ 084-777-6699 มาลองขับมาดูตัวจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีได้ทุกวัน ถ้าหารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่า Prado 151 GDJ คันนี้สวยและก็ตอบโจทย์ในการใช้งานทุกสถานการณ์อย่างแน่นอน ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์มีรถเข้าใหม่ ผมจะมารีวิวให้ท่านดูในทุกๆวัน วันนี้ผมมงคลลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ